มากเลยดูสิ
คนเยอะมากเลยทุกคน399 399 399 now ดูคนเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะ มีฝั่งหนึ่ง มาถ่ายรูปกับบอสนะ รูปลงกับบอสนะ399เร็วๆทุกคน399เร็วทุกคน399เร็ว
ทุกคนระวังนะครับ
ทุกคนระวังครับพี่เต๋า
โอเคกล้องนี้นะครับกล้องนี้
มาเรามาร่วมส่งน้องไปอเมริกาด้วยกันด้วยครับสุ บอสด้วย
เต๋า
ไม่ได้ไปอเมริกา399พิมพ์มาเลยทุกคนได้ดูกลุ่มปิดด้วยกันนะ
โอเคที่เหลือถ่ายได้ครับ
นี่ มาส่งกำลังใจนะครับกับครอบครัวมิสแกรนด์
แป๊บนึงแป๊บนึงหลุดทางแป๊บนึง เอาตอนนี้นะ2 3โอเค
หันไปบ้าง
แอบ เอ็นฟังฮะ
มาเลย ขอให้โชคดีเลย
เลย
คนหนึ่งเดียว
ว้าว399 399ค่ะ เอา399ค่ะ399ค่ะเบฟ399
399 FD FD เอาดิเอาดิเอาดิ
F ยัง
เดี๋ยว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 อย่าต้องพูดเยอะราคาถูกขนาดนี้อ่ะแค่399คิดอะไรเยอะแยะเรามันคนรวยอยู่แล้วนึกออกปะ399กินข้าวยังแพงกว่าก็แล้วแต่ละกันถ้าไม่ซื้ออ่ะคิดดู
F มา
อ่าต่อดิ
นะพี่ฟ้าอย่าลืมคิดถึงหนูนะเอาแล้วพอเราย้ายไปตรงนี้เขาหันไปทางนู้นรู้จักยังคิดถึงพวกหนูพี่ฟ้ารู้จักยูซ่าหรือเปล่าเราย้ายไปตรงนี้แล้วเขาอยู่ตรงนู้นนะหันไปทางนู้นฮัลโหล
มันเหมือนมันกลัวแล้ว
โคโค่ ต้องไปไหนเอ่ยเขาก็มาเอาชาลอต mermaid เหรอ ไม่รู้อะไร อะไรไม่รู้นางเงียบ
โอเคครับ
พี่ฟ้าเร่งเสียงเลยพี่ฟ้าบอกว่าไม่กล้าเอาไปพี่ฟ้าบอกว่าไม่กล้าเอาไปทำไมอ่ะทำไมอ่ะพี่ฟ้าบอก พี่ฟ้ากลัวมันพัง
กลัวหายเพราะว่า
พี่ฟ้าขี้ลืม
อะไรบอกก่อน
หนูบังใครไหมคะ
ชาลอตฝากดูพี่ฟ้าด้วยนะ
อย่าจับลูกฉันจ้า
ต่อไปนี้จะไม่ใช่ลูกเธอต่อไปแล้วคนเปิดข้าวบอกฉันแล้ว
ไม่ใช่หรอก
มันกลัว
ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
เข้าไปนะคะ
ติด
ทำไมเกี้ยวอยู่แล้ว พี่ฟ้าร้องไงพี่ขวัญก็ไม่ได้ยินครับ
เวลาสั่งกาแฟพูดว่าไง สั่งกาแฟพูดว่าไง อีกแค่10 นาทีนะคะ
ทำไมเกี้ยวอยู่ระแวงมากอ่ะ แล้วมันอยู่ได้เหรอกับแมวอ่ะน้องอยู่ได้
เดี๋ยวก็ไปอยู่กับสัตว์
อ๋อ มีขอลายเซ็นด้วย ขอด้วยดิข้างหลังเซ็นหน่อยได้ไหมเซ็นข้างหลังให้เรา
ติดหรือเปล่า
ติดติด มันเขียนด้วยใจคุณทำไมไม่ติดล่ะ
ต้องใหญ่อยู่คนเดียว
น้องต้องเข้าเกตแล้ว
ตลอดไปเร็ว มานี่พี่ฟ้านะ นี่พี่ฟ้า นี่ แต่ เดี๋ยวเราไป คุณชาลอตนะคุณชาลอตมาแล้วคุณชาลอตมาแล้ว โน่ ว้ายน่ารักมากทุกคนแคปแล้วแคปว้ายคุณชาลอต นี่ทุกคนน่ารักมากจิบโปที่สุดเสียงไม่เข้าไมค์หรอ แบตไมค์หมดแน่เลยอ่ะ พี่แชมป์เขาบอกว่าเสียงไม่เข้าไมค์ เสียงไม่เข้าไมค์ ไม่รู้เขาบอกว่า
หนูดึงออกเลยก็ได้เพราะน่าจะเป็นหมด
ว้าสวัสดีค่ะ นี่เราตามพี่อิง ตามพี่อิงไปนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่พาตามติดชีวิต
ครับ
โอ้ยจะเข้าเกณฑ์แล้วว่าทุกคนคิดถึงแย่แน่เลย พี่อาสัมภาษณ์
ไม่เบียดเข้านะ
เราคือสื่อท่านหนึ่ง ของเพจมิสแกน
ใช่ครับ
ใช่หนูเป็นสื่อนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วตอนนี้นะคะ คือพี่
ก้าวครับขอร้องนะ ทุกคนขอร้องนะครับ
ทุกคนก็จะได้อยู่กับเรานะคะ พี่พิมพ์ใส่ส้นสูงมา พี่พิมพ์เห็นทุกคนแน่นอน
คนขออนุญาตถอยหลังคนละก้าวนะคะมันเบียดน้องนะ
ไม่ต้องห่วงนะมือถืออยู่กับพี่พิมพ์
ให้พี่สื่อสัมภาษณ์ก่อนถอยหลังคนละก้าวนะคะขอบคุณมากครับ
โอ้ยพี่ปาตี้สวัสดีค่ะ โอ้ยเขาจะสัมภาษณ์กันแล้ว สู้เขาทุกคนพี่จะสู้เพื่อทุกคนนะ
อยากสูง
ใช่พิมพ์จิใส่ส้นสูงพิมพ์จิให้ทุกคนดู
แล้วกอดคอพิมพ์กอดคอพิมพ์
อ่ะดูไลฟ์นะคะ ชัดชัวร์
โอเค โอเค
เอ๊เต้าบอสนะคะ ขอเสียงด้อมอิงฟ้าชาลอตและเต้าบอสหน่อยนะ
เออทำไมตากล้องสวย
หนูเป็นนักข่าว
ทำไมตากล้องสวยจังเลยเขาบอกว่าอะไร
หนูเป็นนักข่าว
คิดถึงสุดๆคิดถึงพิมจิอ๋อไม่ใช่
อ๋อผิดอันนี้อีเวนต์นู้นอีเวนต์นู้น
อ๋อเหรอ พิธีกรเก่งสวยมาก
18
เออลูกเหมือนลูกไอ้บัว
อันนี้18พี่
ข้าวปกติข้าวปกติคืออะไรวะ
ไม่เป็นไรทุกคนพี่ทีมจะสู้ชีวิตเพื่อทุกคนนะ
พี่พิมพ์มาสู้ไม่ต้องสู้ค่ะพี่พิมพ์ตัวเท่านั้นอยู่แล้วกูนี่ค่ะ
แปลว่าเนี่ยใส่ส้นสูงมามีประโยชน์ละ นี่มีแต่คนบอกให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวจะออกไปดูข้างหลังให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรูปเดียวเดี๋ยวจะออกไปดูข้างหลังแหละ ว่า แหกปากทำไมครับ ว่า พิมพ์เอิญพิมพ์เอิญ ชื่อใหม่จิ้นใหม่พิมพ์เอิญ
มือถือหนูอยู่ไหนก่อนนะนั้น
อ้าวพิมพ์ พี่แวนปะ
ไม่รู้
พี่ฟ้าทำหน้าจิ๊บปุกทำไมวะ
อิงฟ้าสวยมากอะนะ ขนาดไม่ใส่ฟิลเตอร์ยังสวยเลยอะ
ไม่แต่ว่าพิมจิก็ไม่ได้เบานะเอาจริง
เพิ่งจิตแต่งหน้าไง
ถ้าเราพิมจิหน้าธรรมดาก็สวย สุดยอดเก๋มาก
ทุกคนอยากจะกระซิบว่าหน้างานอ่ะอิงฟ้าชาลอตสวยมากชาลอตนะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้บวก mermaid บวกเจ้าหญิงบวกนางฟ้าด้วยผมแดง ส่วนอิงฟ้าสวยอยู่แล้ว confirm เห็นมากับตาเนื้อ โอ้ยเมื่อกี้ยิ้มจิปโปน่ารักมากเลยอ่ะใช่ไหมยิ้มเห็นแก้มมันคือยิ้มจิปโปใช่ไหม นี่มีแต่คนบอกว่าให้เดินทางปลอดภัยนะคะ กำลังใจเยอะมาก ชาลอตสวยอิงฟ้าก็สวย สวยไปหมดเลยทุกคนไม่อยากจะ spoil มีคน spoil ว่าข้างหลังพี่พิมสวยเดี๋ยวรองานพี่พิม แล้วเดี๋ยว spoil พี่พิมได้ โอ้ยทุกคนอิงฟ้ายิ้มจิปโปน่ารักมาก cap ไปหรือเปล่า cap ไปไหม แล้วอิงฟ้าคือโกงมากทุกคนผมคือชิลมากแต่หน้าสวยสุด เพราะอะไร ใช่ไหมทุกคนสวยมากได้ยินไหมได้ยินเขาที่สัมภาษณ์กันปะ <laughs> พี่ไม่ได้ยินเลย ช่วยด้วย เดี๋ยวอ่านปากเอาปะ อ๋อพี่อิงยิ้มแก้มขีดน่ารักมาก ตอนนี้ก็แบบขอบคุณทุกคนนะคะที่มาส่งขอบคุณทุกคนที่สนับสนุน เราก็จะทำเต็มที่ ชาลอตบอกว่าเมกานะคะเป็นจุดเริ่มต้น ของความสนุกนี้ โอ้ยได้ยินแล้ว อ๋อปล่อยผมเหรอ sorry นะว้ายคิดถึงจังเลย เต็มอิ่มมาก มาบูไฮฟิลิปปินส์ เอ้ยเวียดนาม เอ้ยคอนเสิร์ตหน้านะคะเจอกัน ฉันว่าฉันได้เป็นนักข่าวแน่เลยอะ
แต่กล้องประจำกอง
<laughs> ทุกคนแล้วค่ะสโอ้ยไปแล้วทุกคน พัมนี่ค่ะ โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะ อุ้ยคนเยอะ
บ๊ายบาย กดไปเลย